สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox อีกแล้ว แม่งจำ Roblox อะ ไอ้สัสเอ้ย กูขอเข้าได้ไหมเนี่ย เราอยู่ใน Roblox และเกมนี้มีชื่อว่า Apocalypse เดี๋ยว Apocalypse ช่างมันเถอะ กูจะเรียกว่าไง กูก็จะเรียกอย่างนั้นแหละ โอเค แล้วก็เสียงดังเพลงลิขสิทธิ์จัดเลย และกูไม่รู้ว่าปุ่มปิดเสียงอยู่ไหน พูดง่ายคือว่าไม่มี เดี๋ยวกู บักคลิชเดี๋ยว เงา ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราผมก็เล่นเป็นซอมบี้ถือระเบิด แปลกดีนะว่าทำไมถึงซอมบี้มีความสามารถแปลกๆไหม ช่างมันเถอะจะบอกใครให้ ความกลัวมีอยู่ทุกที่ แม้เราจะไม่เห็น ความกลัวมันอยู่ในจิตใจเราไม่ใช่คนอื่น แต่ที่จริงแล้วความกลัวนั้นก็คือ สิ่งที่เราไม่เคยเห็น และสิ่งที่เราจะพูดกับคุณนั่นก็คือ คุณ อาจจะเป็นผู้ที่รู้ความกลัวก็ได้ สอนไปทำไมวะช่างแม่งแต่กูจะเล่นเกม ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวเห็นปืน เห็นลูกกระสุนเนี่ย เห็นแล้ว อยู่ตรงนั้นเลย ไม่เนียนไม่เนียน กูจะขึ้นมา กูจะขึ้นมา กูจะขึ้นมาจะร้องเพลงทำไมวะ กูจะขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ปุ้ม ตายสองคนและเหลือแค่คน ใหม่ เยอะเลย เห็นอีกคนแล้วก็ ความ กลัวก็กลัวไปเถอะ เพราะว่ามีแต่กู กลัวอะไรในเกมนี้รู้ไหม ซอมบี้ถือระเบิดไง เก็ตไหม เพราะว่าแม่งกูกลัวว่ะ ก็ใจแม่งจะถือระเบิดแล้วก็ มึง ฮะ เดี๋ยวมึงอ๋อไอ้สัสพูดด้วย กราบ กูขอกราบเนาะ หายเลย มึงแม่งก็หายง่ายจริงๆ มันหายไปไหนวะ ไม่สิ คนนั่นหายไปไหนวะ โอ้ยใครบล็อกบลัก ได้แล้ว เขาตายจริงแล้วอะ แต่ว่าเขาตายยังไงวะ ตัวระเบิดหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เจอ lagging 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 และ Wi-Fi ก็มันอยู่ใกล้ทำไมถึงเจอไม่ได้ จริงด้วยกู ผมเพิ่งเปิดพัดลมน่ะ เดี๋ยวผมเปิดเลยเหรอ ไม่ช่างเถอะเจอแล้ว เจอแล้ว มันหนีไปไหนไม่ได้หรอก กูรู้ว่ามึงไปไหน มึงไปไหนเฮ้ยสัตว์ไอ้แม่ง เกือบรอดเขาเกือบไม่รอด แล้วกูก็สปอนอยู่ไกลเลยสัตว์เอ้ยทำไมมันต้องสปอนอยู่ตรงนี้วะ อันนี้งงจริง เห็นที่คุณเห็นไหม ซอมบี้ขี่
อืม ซ่อนอยู่ในนี้
ซอมบี้ขี่รถ
ซ่อนนะ อย่ามาซ่อนตัวอยู่ในนี้นะ
แม่ อัดวิดีโออยู่ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยไปพูดกับแม่แม่กำลังใส่เสื้อผ้าเดี๋ยว แม่กำลังเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาไปใส่ ทำไมแม่ไม่ใส่เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าล่ะ เดี๋ยวไม่อยู่ข้างบนได้ยังไงวะ อันนี้งงจริง เอาจริงนะมันงง เฮ้ยฆ่าได้ <laughs> อันนี้งง ฆ่ายังไงวะ อันนี้งงจริงฆ่ายังไงวะ คือระเบิด ก็สามารถทำ damage อยู่ใกล้ๆได้อะถ้าคุณอยู่ตรงกำแพงอะมันก็ น่าจะทำ damage ได้อะ แต่นี่สิ งงไหม ซอมบี้ ถือระเบิดและเจอบาซูก้า อันนี้กูกลัว มีอะไรมากไหมวะแม่งขึ้นไปยังไงวะ คืออันนี้งงจริงมันขึ้นยังไงวะ ย อันนี้ผมจะอัดเป็น10 นาที มันขึ้นยังไงวะ ยังไง มึงขึ้นยัง อันนี้กูคิดออกเลยไอ้สัตว์ กูคิดออกแล้วมันมึงขึ้นยังไงแล้ว กูรู้แล้วมันมึงขึ้นยังไงแล้วสัตว์แม่งดูแปลกๆ โอ้ยขึ้นรถสิว่ามึงเห็นซอมบี้ขึ้นรถได้อะ เออระเบิดสิระเบิดตายแล้วแม่งระเบิดซ้ำอีกโอ เค โอเค มันพัดแสงไปมาได้ไหม โอเค โอ้ไม่ เปิดเสียงได้ไหมเนี่ยเพื่อนี้ ไม่ดีกว่า นี่สำคัญสุด อันนี้แค่ sound effect นะ คือมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์อะมันเป็น sound effect หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ <laughs> sound effect แหละมัน ก็คือ sound effect แหละแล้วกูจะ กูอยู่ตรงไหนวะ โอ้ย เอาจริงกูอยู่ตรงไหนล่ะ ตรงนี้คืออะไร แล้วทำไม มีบล็อกอยู่ตรงนั้น แบบนี้โคตร horrible เลยแม่งโคตรยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม แม่งหาที่ซ่อนไม่ง่ายเลย แม่งโคตร horrible มาก horrible มาก กูจะเปิดไฟตัวโอ้พระเจ้าเยอะชิบหาย และกูก็แหลกแหลก แหลก แหลก อันนี้กูเปิดไฟแล้ว ออกไป ออกไป ไม่เอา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  เห็น กูเล่นอันนี้แม่งโดน one shot kill โอ้โอ้ โอ้โห อ๋อน่ากลัว โอ้มึงซ่อนยังไงอะ เดี๋ยวกูขอซ่อนด้วยกูขอซ่อน อันนี้ไม่ save แล้ว ถ้ามึงตายกูแม่งหาเลยโอ้เชี่ยเชี่ย โอ้เชี่ย เชี่ย โอ้ โหมันเขายังไงบูดกูตาย <laughs> นี่แหละคือกูมาจะมาพาซวยมึงเลย โอเคกู คืออย่าเลือก crawler อย่าเลือกซอมบี้ตัวธรรมดานะ เอานี่ไป ซอมบี้ถือแล้วแบบมัน OP ดีแหละ มันก็ตายแล้วนี่วะ แต่ว่า มึงทำอีท่าไหนตายแล้วเนี่ย รู้มึง มันก็ตายแล้วนี่หว่า แต่ว่าเอาจริงโอ้ RPG ปืนใหม่เนี่ยต้องจมน้ำ เพื่อไม่ให้มีใครรู้ว่ามี RPG ตรงนี้ซะด้วย พวก มันหายไปไหนวะ เอ้ย สองคน มันอยู่ไหนวะ เออจริงมันอยู่ไหนวะ ถ้าคุณคิดว่าไงกับเกมนี้ ในเกม Roblox เกมนี้มีชื่อว่า apocalypse ถ้า คุณเล่นอันนี้ ผมบอกให้เลยว่าสนุก หรือไม่สนุกก็ตามใจของคุณว่า แบบน้อยหรือมีปืน คุณคิดว่า เกมนี้ เป็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วย และกด Subscribe กด Subscribe ด้วย และกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืม ไม่ต้องพูดอะไรกด Subscribe แม่งเถอะ